ถ้าคุณต้องการทำธุรกิจให้มีความยั่งยืน แนะนำให้ทำการตลาดแบบ Friendly Marketing หรือการตลาดที่เป็นมิตรพิชิตใจลูกค้า สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับ วันนี้เถ้าแก่ดิจิตอลครับนำข้อมูลดีๆนะวิธีการทำการตลาดที่เรียกว่าเป็น Friendly Marketing นะฮะปกติครับเราอาจจะคงเคยได้ยินคำว่าลูกค้าคือพระเจ้านะครับ แต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่ายอมรับในตรงนั้นนะครับโดยส่วนตัวมองว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็คือเพื่อนคือมิตรภาพที่ดีของเรานะครับไม่ใช่ให้ลูกค้าเรียกร้องอะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อแล้วก็สร้างความเป็นมิตรผูกมิตรกับเขาเราจะอยู่กันได้อย่างความยั่งยืนนะลูกค้าก็ได้รับบริการที่ดีจากเรา เขา ก็ให้น้ำหนักของค่าบริการนะครับกลับคืนมาให้เรานะครับและก็อยู่กันในระยะยาวนะครับวันนี้ครับนำวิธีการการทำการตลาดแบบ Friendly Marketing ใน EP ที่ 1 มาเล่าให้ฟังนะครับประโยชน์นะครับหรือหัวใจสำคัญของการทำการตลาดแบบ Friendly Marketing เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับหลักสำคัญนะครับ ในการทำการตลาดลักษณะของการที่เป็นมิตรนะหรือการตลาดที่เป็นมิตรหรือ Friendly Marketing เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยต้องมองลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะของการบริหารจัดการต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของตัวสินค้าที่ดีในเรื่องของคุณภาพของการสื่อสารนะครับและก็ในเรื่องของการบริการต่างๆนะครับเรามองเป็นลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะไม่ได้มองเป็นก๊อดไม่ได้มองเป็นพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถจะอำนวยความสะดวกนะครับหรือให้บริการต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยคือลูกค้านะคือ real customer นะคือลูกค้าที่เราเลือกก่อนนะไม่ใช่ว่าใครทุกคนเนี่ยจะมาเป็นลูกค้าของเราได้ลูกค้าก็คือคนที่เราเลือกนะครับมันจะมีขั้นตอน process นะครับซึ่งเดี๋ยวใน EP ถัดไปเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่า process ของการทำงานหรือการเลือกลูกค้านะครับจาก prospect มาเป็น target แล้วมาเป็น customer เนี่ยมันมี process ขั้นตอนหรืออะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะหลักสำคัญก็คือว่าเราต้องมอง customer centric หรือลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง หลังนั้นครับก็จะมีการสื่อสารนะครับไม่ได้เป็นการสื่อสารทางเดียวไม่ได้คุยลักษณะข้อมูลทางเดียวจากทาง บริษัทไปหาลูกค้าครับแต่จะเป็นการสื่อสาร2ทางนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันครับเทคโนโลยีทางด้านการตลาดออนไลน์เทคโนโลยีทางด้านดิจิตอลนะครับก็อำนวยความสะดวกให้นะฮะ แบรนด์ให้สินค้าให้บริการสามารถสื่อสาร2ทางกับลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะการสื่อสาร2ทางเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเมื่อมีความเข้าอกเข้าใจกันมากแล้วนะครับสิ่งที่จะมีตามมานั่นก็คือว่าความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับเป้าหมายของการทำ friendly marketing นะครับหรือการตลาดแบบที่เป็นมิตรเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า นั่นหมายความว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ระยะยาว lifetime value นะครับหรือมูลค่าระยะยาวของลูกค้าเนี่ยตลอดชีวิตของลูกค้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้ามาแล้วซื้อครั้งเดียวแล้วก็ไปใช้บริการครั้งเดียวแล้วก็ไปมันก็เป็น one time นะเพราะถ้าเป็นการทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้กำไรเลยก็ได้นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาทำการตลาดมันมีงบการตลาดที่เราต้องเปย์ออกไปนะครับกว่าจะได้ลูกค้าใหม่มา1คนนะครับเขาว่ากันว่าเนาะนะครับลูกค้าเก่าเนี่ยจะมีมูลค่าสูงยิ่งเราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าได้มากเท่าไหร่นะครับ โดยใช้หลักการของ Friendly Marketing เนี่ยนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับและ เรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับก็เราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้นะครับต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมีความเชื่อถือซึ่งกันและกันเราเองก็เชื่อถือลูกค้าลูกค้าเองก็เชื่อถือเรานะครับมันถึงจะมีความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวนะครับแต่วันใดก็แล้วแต่ครับที่ลูกค้าหมดความเชื่อถือหมดความศรัทธาในแบรนด์ของเราหมดความเชื่อถือในสินค้าของเราเขาก็หนีจากเราไปขณะเดียวกันครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อถือในลูกค้าไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจลูกค้าครับเราก็ไม่ให้บริการที่ดีกับเขาเราก็ไม่ให้ใจกับเขาสุดท้ายครับมันก็แยกทางเนาะนะครับการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้านะโดยใช้หลักการของ Friendly Marketing ครับจะให้ เกิดนะครับมูลค่าของลูกค้าที่มากยิ่งขึ้นสร้างความเชื่อถือที่มากยิ่งขึ้นและก็จะอยู่กันได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับประโยชน์ครับประโยชน์ของการทำการตลาดแบบเป็นมิตรเนี่ยครับที่เป็นมิตรเนี่ยนะ Friendly Marketing นะครับหนึ่งนะครับก็คือว่า มูลค่านะครับความภักดีของลูกค้าหรือ Brand Loyalty นะครับหรือ Product Loyalty นะครับหรือ Organize Loyalty ความจงรักภักดีของลูกค้าเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ถามว่าทำไมครับวันนี้ลองกลับไปดูนะถ้าเรามีมิตรมีเพื่อนนะเพื่อนเราคบอาจจะบางคนเนี่ยคบเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลประถมมัธยมจนป่านนี้อายุ10 20 30 40 50 60โอ้ยังคบกันอยู่เลยถูกไหมนะครับเพราะเรามีความจงรักภักดีลูกค้าเองก็เช่นกันครับก็จะมีความจงรักภักดีจาก ลูกค้าเนี่ยมาสู่แบรนด์ของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อความจงรักภักดีของลูกค้าเนี่ยมีมากขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมูลค่านะมูลค่าของตลอดอายุของลูกค้าหรือ lifetime value ของลูกค้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับซื้อครั้งที่1และซื้อครั้งที่2ซื้อครั้งที่3ซื้อครั้งที่4แล้วก็มีการบอกต่อนะครับมีการบอกต่อในเชิงบวกนะครับการบอกต่อมี2มุมนะมุมหนึ่งก็คือมุมดีนะบอกต่อในมุมบวกนะครับโอ้ยสินค้าที่นี่ดีจังเลยบริการที่นี่ดีจังเลย service ที่นี่ดีจังเลยนะครับทุกอย่างมีคุณภาพนะก็จะเล่าในทางที่ดีในเชิงบวกซึ่งเล่าไปในทางที่บวกสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะมีคนที่ตามกลับมาในทางเชิงบวกนะครับขณะเดียวกันครับก็มีการบอกต่อในทางเชิงลบเนาะนะครับ ไอ้นี่ไม่ดีโหไอ้นี่แย่ซึ่งแน่นอนครับถ้าสิ่งที่แย่เกิดขึ้นมันก็ส่งผลกระทบกับอะไรครับแบรนด์นะส่งผลกระทบกับความน่าเชื่อถือส่งผลกระทบกับ lifetime value ของลูกค้าพอบอกว่าแย่ไปโอ้โหคนที่1เลิกใช้คนที่2ยังไม่ทันได้ใช้เลยไม่ใช้ซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของ Friendly Marketing ครับจะทำให้เกิดปฏิกิริยาในเชิงบวกนะบอกต่อในเชิงบวกและมูลค่าของลูกค้านะลูกค้าใหม่ก็จะวิ่งเข้ามาอย่างเรื่อยๆนะครับต้นทุนต่อลูกค้าเนี่ยจะต่ำลงนะครับต้นทุนลูกค้าต่ำลงได้ยังไงครับก็อย่างที่บอกเนาะนะครับซื้อครั้งที่1ต้นทุนนะในการหาลูกค้าใหม่เนี่ยโอ้โหใช้เยอะมากเลยนะครับแต่นะครับทันทีที่เขาเป็นลูกค้าเก่าเนี่ย ต้นทุนเรื่องของการตลาดต้นทุนการโฆษณาเนี่ยน้อยลงแล้วนะครับที่เหลือก็คือกำไรนะครับที่เหลือก็คือกำไรเพราะฉะนั้นต้นทุนต่อลูกค้าเนี่ยจะยิ่งต่ำลงยิ่งต่ำลงยิ่งเขามีความจงรักภักดีต่อเรามากเท่าไหร่ยิ่งเรามีความเป็นมิตรกับเขามากเท่าไหร่ครับเขาก็จะ กลับมาใช้บริการเรามากเท่านั้นนะครับต้นทุนก็จะยิ่งต่ำยิ่งต่ำลงมากเท่านั้นนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับก็คือชื่อเสียงของแบรนด์เนี่ยที่จะดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโอ้คนนี้เป็นคนดีบริการที่นี่ดีนะครับร้านนี้ดีนะครับก็มีการบอกต่อแล้วเราเองก็มีโอกาสขยายสาขานะครับบางคนอาจจะมีโมเดลเพิ่มขึ้นเป็นหลักของตัวแฟรนไชส์ต่างๆนะคนก็จะมาซื้อแฟรนไชส์นะมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะนะครับและนี่ครับก็คือนะหัวใจหลักสำคัญนะครับของ การเริ่มต้นทำการตลาดที่เป็นมิตรนะครับผม wrap up ให้นะครับมองลูกค้าเป็นศูนย์กลางสื่อสาร2ทางสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือนะครับประโยชน์นะครับของการตลาดแบบเป็นมิตร Friendly Marketing ครับคือความจงรักภักดีนะมูลค่าลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะการบอกต่อในเชิงบวกนะครับต้นทุนต่อลูกค้าต่ำลงนะครับแล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์นะครับเดี๋ยวใน EP หน้าครับผมจะมาพาทุกท่านไปดูครับในส่วนของ Friendly Marketing Funnel นะครับว่า Funnel มันเป็นยังไงจะ build ลูกค้าคนคนหนึ่งเนี่ยให้เขากลายเป็นพันธมิตรที่ดีเป็นลูกค้าชั้นดีของเราเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามกันใน EP หน้าครับวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับฝากทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับรวมถึงกด Subscribe นะแล้วก็ ถ้าท่านมีคำถามอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณและสวัสดีครับ